สวัสดีครับ พบกับ Duck DIY ทำให้ได้เหมือนเป็ด สงสัยไหมครับว่าทำไมที่แบตเตอรี่ที่ขั่วแบตเตอรี่ฝั่งขั่วบวกถึงมีอยู่สองขั่วอย่างนี้นะผม ส่วนขั่วลบมีแค่ขั่วเดียวครับผม แล้วก็เครื่องมือไร้สายเองก็บางอันก็มีสองอัน บางอันก็มีสาม ก็คือฝั่งบวกมีอยู่สองแล้วก็ฝั่งลบมีอยู่อันหนึ่ง ท่านเคยสงสัยไหมครับผม หลายท่านคงทราบมาแล้ว แต่สำหรับหลายหลายท่านก็คงยังไม่ทราบ รวมทั้งผมเองก็ทราบมาเหมือนกัน แต่ไม่รู้จะถูกต้องหรือเปล่า ลองมาดูความคิดเห็นของผมนะครับว่าไอ้สิ่งที่ผมทราบมามันถูกต้องตรงไหมยังไง ผมผมเองก็พยายามค้นหาทางอินเทอร์เน็ตหลายๆทาง แต่ก็ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับก้อนแบตเตอรี่ของสว่านไร้สายเครื่องมือไร้สายโดยตรงนะครับผม มีแต่ความรู้เกี่ยวกับเรื่องก้อนแบตโทรศัพท์มือถือนะครับผม ที่มีหลายๆขั้วอยู่ในในก้อนนะครับผม ตรงตำแหน่งที่จะต่อเข้ากับตัวเครื่องโทรศัพท์ทำนองเดียวกันครับผมก็น่าความเข้าใจผมก็น่าจะคล้ายๆกันกับก้อนแบตเตอรี่โทรศัพท์ก็ตรงที่ว่า ขาที่เพิ่มมาพิเศษนี้เอ่อมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบป้องกันหรือความปลอดภัยของเอ่อก้อนแบตเตอรี่และก็ตัวเครื่องมือไฟฟ้าครับผม หมายถึงว่าเครื่องมือไฟฟ้าตัวไหนที่มีเอ่อสามขาเขาก็จะมีวงจรป้องกันเอ่อความปลอดภัยของเขาครับผม ในตำแหน่งขาที่สามนี่แหละครับผม นอกจากนี้แล้วขาที่สามที่ว่านี้ก็ยังต่อเข้าไปกับ indicator ของแบตเตอรี่ ก็คือตัววัดปริมาณไฟคงเหลือของก้อนแบตเตอรี่ว่ามีกี่ขีดกี่ขีดนะครับผม ยกตัวอย่างเช่น เมื่อก้อนแบตเตอรี่นี้เเกิดอาการร้อนเนื่องจากการทำงานหนัก หรือว่าชาร์จไฟ overcharge อะไรทำนองนี้ครับผม แล้วเกิดอุณหภูมิสูงตัวขาที่สามนี้ก็จะทำการมันจะมีวงจรข้างในอีก ผมก็ไม่เข้าใจเรื่องรายละเอียดนะครับผมเรื่องกลไกต่างๆ แต่ก็หมายถึงว่าก็จะตัดวงจรไม่สามารถเชื่อมหรือต่อไฟมายังขานี้ได้ทำให้เครื่องมือไฟฟ้าของเราก็หยุดทำงานหรือทำงานไม่ได้นั่นเอง และตัวแบตก้อนแบตเตอรี่เองก็ไม่ยอมจ่ายกระแสไฟมา ลักษณะคล้ายๆเหมือนฟิวส์ก็ไม่เชิงครับผมทำนองเนี้ยครับผม ตามความเข้าใจของผมครับผม ต่อไปผมจะมาสาธิตว่าทำไมผมถึงมีความรู้สึกว่าขา ที่สองนั้นถึงทำหน้าที่ลักษณะคล้ายๆฟิวส์ ก้อนแบตเตอรี่สองก้อนนี้จะมีก้อนหนึ่งที่ ปกติสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกก้อนหนึ่งก็อาจจะมีความเป็นปกติเล็กน้อยนะครับผมแต่สังเกตดูนะครับผมว่าผมจะเอาไปใส่กับก้อนแบตเตอรี่ แล้วว่ามันจะเป็นยังไงดูนะครับผม <coughs> ถ่านถ่านก้อนนี้ดีนะครับผม ผมซ่อมมาแล้ว สว่านทำงานนะครับผม เลื่อยวงเดือนมากิต้าคงแท้ ทำงานนะครับผมไฟก็เต็ม นี่สามขานะผม เมื่อกี้นี่แบตนี้มีสองขานะผม สว่านตัวนี้มีสามสองขา แบตสามขา เลื่อยวงเดือนสามขา อันนี้เป็นโบเวอร์มากิต้าแท้เหมือนกัน แต่ว่ามีแค่สองขา ในตัว ทำงานนะครับผม ทีนี้มาดูก้อนแบตเตอรี่ที่ว่าเป็นของมากิต้าแท้นะผมแต่มีปัญหาเกี่ยวกับวงจรนะครับผม ดูนะครับผม ใส่สองขา ทำงานนะครับผม ใส่สองขาของโบเวอร์ ไม่มีปัญหานะครับผม ทีนี้เรามาใส่สามขาดูนะครับผมของ เลื่อยวงเดือน ไม่ทำงานครับผม ไม่ทำงานครับผม มาดูต่อว่าถ้าเผื่อผม เชื่อม ขั้วบวกทั้งสองขั้วนี้ติดกัน โดยใช้ลวดเล็กๆอย่างเงี้ยครับผม สอดไปที่ขานะครับผม ดูว่า แบตก้อนนี้จะสามารถทำงานได้ไหม กับเครื่องที่ เลื่อยวงเดือนเมื่อกี้นะครับผมที่ ไม่สามารถใช้งานได้ สักครู่ครับ นะครับผมเอาลวดแยงเข้าไปเพื่อเชื่อมขาสองขานี้เข้าด้วยกันแล้ว ต่อไปผมก็จะมาทดลองใช้กับเครื่องเลื่อยวงเดือนเลยนะครับผม จากปกติที่ใช้งานไม่ได้ไม่ติด ลองดูครับผม ปรากฏว่าใช้งานได้ปกติครับผม ซึ่งแสดงว่า ขาสองขานี้มันก็เป็น ขั้วเดียวกันเพียงแต่ว่าอีกขั้วหนึ่ง มันต้องมีวงจรอะไรสักอย่างที่จะตัดขาไม่ให้มันเชื่อมกัน เมื่อเราทดลองโดย การเอาลวดมาเชื่อมต่อกัน สามารถทำงานได้ปกติ ครับ ก็เป็นอย่างนี้นี่เอง ส่วนใน ดีเทลหรือว่ารายละเอียดวิธีการหรือขบวนการในการทำงานของวงจรนั้นอันนั้นผมไม่เข้าใจจริงๆครับผม เพียงแต่อธิบายแบบชาวบ้านชาวบ้านเท่าที่ผมทดลองแล้วก็ทำดูเนี่ยครับผม หวังว่าทุกท่านคง มีประโยชน์และก็เข้าใจนะครับผม <laughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามในช่องของผมด้วยนะครับขอบคุณครับ